ปวด ที่ต้นคอนะครับปวดหนักมากนะ แล้วก็ร้าวไปที่แผ่นหลังด้านหลังทั้งสองข้างแล้วก็ไหล่ ทั้งสองข้าง จึงได้ไปตรวจหมอนรองกระดูก ข้อที่สามทับเส้นประสาทหลังจากนั้นผมทานไปประมาณอาทิตย์หนึ่งฮะ ผมมันเป็นเรื่องที่แปลกมากแล้วมัน อภินิหารมันเกิดขึ้นกับตัวผม ก็คือหลังจากนั้นผมทานผมเซนิตินเข้าไปเรื่อยประมาณสักเดือนเศษผมปรากฏว่าอาการที่เป็นอยู่ หายขาด สวัสดีครับผมชื่อนายสุวรรณแดนขนานครับ อดีตเป็นผู้บริหาร บริษัทเอกชน เมื่อปีเมื่อต้นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับผมเกิดปวด ที่ต้นคอนะครับปวดหนักมากนะ แล้วก็ร้าวไปที่แผ่นหลังด้านหลังทั้งสองข้าง แล้วก็ไหล่ ทั้งสองข้าง จึงได้ไปตรวจ พบพญาไทสองว่า ผมเป็นหมอนรองกระดูก ข้อที่สามทับเส้นประสาท หมอก็ได้วินิจฉัยแล้วว่าต้องทำการผ่าตัดอย่างเดียว ถึงจะหายได้นะครับ เรื่องของการผ่าตัดเนี่ยเป็นเรื่องที่ อันตรายในความรู้สึกของประชาชนในผู้ป่วยอย่างผม ผมก็เลยได้ถามคุณหมอว่า หมอครับถ้าเกิดการผ่าตัดนี้ผมจะหายหรือไม่อย่างไรหรือจะได้รับผลกระทบยังไงหรือไม่ คุณหมอบอกผมว่าการผ่าตัดมันก็เหมือนกับผมขับรถเหมือนกับคุณหมอขับรถมาทำงานที่โรงพยาบาล นะครับขับไปมาทุกวันแต่ไม่รู้ว่าไหนจะเกิดอุบัติเหตุ พอคุณหมอพูดอย่างนี้มันทำให้ผมได้ได้ได้คิดนะฮะว่าเสียววาบขึ้นมาเลยว่าถ้าเกิดเคสที่มันมีปัญหาถ้าเป็นเราจะทำยังไงผมเลยตัดสินใจ ไม่ไปตามหมอนัดไปผ่าตัดนะ หลังจากนั้นก็ต้องขอขอบคุณ น้องหนิงนะครับได้แนะนำ สิ่งดีๆให้รู้ก็คือผลิตภัณฑ์ของเซนิติน จริงๆน้องเขาแนะนำผมก็ไม่ได้เชื่อเลยทีเดียวนะครับ จากนั้นผมก็ได้มีโอกาสไปพบกับอาจารย์นมิตรณัฐพลซึ่ง มันแตกต่างมากจากเดิมทีเรารู้จักกันอยู่แล้วนะฮะจัดรายการวิทยุด้วยกันแต่พอมาเจออาจารย์อีกทีนี้อาจารย์หน้าตาสดใส รูปหล่อแล้วก็รู้สึกว่าอายุน้อยลงเป็นกองเลยเอ๊ะมันแปลก หลังจากนั้นก็ไปพบกับน้องมนซึ่งเราก็รู้ว่าน้องเป็นโรคมะเร็ง มดลูก ซึ่งปัจจุบันพอเจอแล้วน้องหาย มันก็เลยให้เราเราได้ทำมีความเชื่อนะทำให้เราได้มีความเชื่อ ก็เลยตัดสินใจโทรหาน้องหนิงอีกทีหนึ่ง สั่งผลิตภัณฑ์เซนตินในชุดของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท พอผมมากินประมาณสัก สองวันนะ สองวัน มันมีความรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเรานะฮะจากที่ส่วนหนึ่งที่ผมปัสสาวะนะฮะผมฉี่ไม่ออกเนี่ยมันทำให้ผมฉี่พุ่งออกมาเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ก็เลยโทรไปหาน้องเขาว่าเอ๊ะเราเรากินชุด หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วทำไมให้เราทำไมมันรู้สึกว่า จากที่ฉี่ไม่ออกแล้วทำไมมันฉี่ออกน้องเขาบอกว่า ตัวนี้มันเกี่ยวกับ เซลล์ในร่างกายแล้วทานไปเรื่อยๆแล้วก็รู้หลังจากนั้นผมทานไปประมาณอาทิตย์หนึ่งฮะ ผมเดินทางไปที่จังหวัดระนองนะฮะปกติเนี่ยผมจะปวดไหล่ทั้งสองข้างนะฮะแล้วก็ ปวดคอมาก จะต้องมีการจอดพักที่จังหวัดเพชรบุรี ครั้งที่สองคือประจวบคีรีขันธ์ ครั้งที่สามก็คือจังหวัดชุมพรและถึงจะถึงจังหวัดระนอง แต่พอผมกินเซนิตินเข้าไปประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ฮะ ผมสามารถขับรถตีไปที่จังหวัดระนองโดยที่ไม่ต้องพัก แล้วก็ ตีกลับโดยที่ไม่ต้องพัก มันเป็นเรื่องที่แปลกมากแล้วมัน อภินิหารมันเกิดขึ้นกับตัวผม ก็คือหลังจากนั้นผมทานผมเซนิตินเข้าไปเรื่อยประมาณสักเดือนเศษผมปรากฏว่าอาการที่เป็นอยู่ หายขาด